ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ การสื่อสารในโลกดิจิทัลส่งผลให้ผู้บริโภคปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในหลากหลายมิติ โดยเฉพาะเรื่องการดูแลสุขภาพ ผู้คนปรารถนาจะมีสุขภาพที่ดี ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือการบริโภคอาหารที่ดีและปลอดภัย พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภค ส่งผลให้ทิศทางการพัฒนาด้านการเกษตร มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการเกษตรที่ปลอดภัย ทั้งต่อตัวผู้บริโภคและเกษตรกร ตลอดจนสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางที่บริษัท Sotus international จำกัดยึดมั่นเสมอมา โดยอาศัยความร่วมมือในทุกภาคส่วนเพื่อให้การเกษตรของไทยก้าวทันโลก และก้าวสู่การเป็นครัวของโลกที่ปลอดภัย กว่า 24 ปี บริษัท Sotus international จำกัด ดำเนินงานภายใต้แนวความคิดมุ่งมั่นพัฒนา เพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกร ผ่านสินค้าที่คิดค้นวิจัยด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย ตลอดจนการเลือกวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์จากบริษัทชั้นนำของโลก เพื่อให้ได้สินค้าที่ดี มีคุณภาพ ได้มาตรฐานมาช่วยแก้ไขปัญหา เพื่อเพิ่มผลผลิตให้มีคุณภาพและสร้างรายได้ที่ดีให้กับเกษตรกรเสมอมา โดยทีมที่ปรึกษาด้านวิชาการจากคณาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทีมนักเกษตรที่มีความรู้และประสบการณ์ ด้านการเกษตรระดับปริญญาตรีและปริญญาโทกว่า 100 คน ลงทำงานในทุกพื้นที่ ให้คำปรึกษา ให้ความรู้ข้อมูลการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างถูกต้องและปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกร และตัวแทนจำหน่ายอย่างทั่วถึง เพราะเราเชื่อว่าการอยู่เคียงข้างกัน คือการพัฒนาและเติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความก้าวหน้าให้เกษตรกรไทย ผ่านประสบการณ์ของทีมผู้บริหารมากกว่า 40 ปี พร้อมด้วยทีมงานที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการเกษตร ครอบคลุมในทุกสาขาทำให้เราเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำด้านธุรกิจเคมีเกษตรของประเทศไทย ทั้งการผลิตนำเข้าและส่งออก ตลอดจนจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อารักขาพืช ปุ๋ย ฮอร์โมน และธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช จนได้รับการยอมรับด้านคุณภาพและมาตรฐานในระดับสากล อาทิรางวัล Best Agro Awards และ Q Factory การรับรองมาตรฐานผู้ผลิตวัตถุอันตรายทางการเกษตรที่มีคุณภาพ เพื่อการจะเป็นครัวของโลกที่ปลอดภัย เราจึงพัฒนาอย่างต่อเนื่องภายใต้หลักการ Good Agricultural Practice เพราะนี่คือหัวใจของการพัฒนาการเกษตรในยุคนี้ เราจึงให้ความสำคัญและนำมาใช้กับการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้สอดคล้องต่อความต้องการของเกษตรกร ภายใต้ความร่วมมือกับบริษัทมิตซุยเคมิคอลอโกรจำกัด จากประเทศญี่ปุ่น จัดตั้งอาคารปฏิบัติการวิจัย GAP Laboratory เพื่อคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์อารักขาพืชที่ได้คุณภาพตามมาตรฐานสากล และจัดตั้งโรงงานอันทันสมัย ภายใต้ชื่อ บริษัท GAP Industries จำกัด เป็นฐานการผลิต แบ่งบรรจุ และคลังสินค้าผลิตภัณฑ์อารักขาพืช ปุ๋ย ฮอร์โมน และธาตุอาหารพืช พร้อมจัดจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ บริษัท GAP Industries จำกัด มีนโยบายเคร่งครัดในเรื่องมาตรฐานและความปลอดภัย ในด้านการปฏิบัติงาน การดูแลสุขภาพของพนักงาน การรักษาความสะอาด รวมถึงการจัดการกับสิ่งแวดล้อม จนทำให้บริษัทได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO ต่างๆ มากมาย เรายังมีบริการที่ครบวงจรด้านการป้องกันกำจัดแมลง และสัตว์พาหะนำโรค ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม บริษัท Origin Platinum จำกัด เรายังได้ร่วมมือกับโคโนอิเกะคูโลจิสติก โคโนอิเกะทรานสปอร์ต โคโนอิเกะเอเชีย โคโนอิเกะโซตัสเวนเจอร์ ร้านซูมิเตยากินิคุ และขยายธุรกิจอื่น ๆ เพื่อส่งเสริมการเกษตรให้ครบวงจร การเกษตรของไทยในยุคดิจิทัล เราได้สร้างสรรค์สื่อมากมาย หลายช่องทางเพื่อให้ความรู้และพร้อมช่วยเหลือเกษตรกรทุกคน เพราะการเกษตรยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจ เราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศ เพราะเราจะก้าวสู่การเป็นครัวของโลกที่ปลอดภัยไปด้วยกัน อย่างมั่นคงและยั่งยืน โซตัส มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกร